กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงไหนมาติดตามตัวเลขกับคุณคุณยายเค้กเนาะครับผมเนาะคุณยายเค้กนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นฝันดีครับผมงวดนี้ก็ว่าฝันได้จะจะเลขสามตัวเลยครับท่านผู้ชมงวดก่อนก็ว่าโอ้ยเข่าสองสามจังๆเอ้าเรื่องเล่าจะเป็นอย่างไรตัวเลขจะเป็นตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พ่อน้องไปสอบถามกับคุณยายเค้กเนาะครับผมเนาะกำลังตั้งกล้องกันครับผมแอดมินเฮาก็ได้อะสวัสดีครับ คุณยายเค้กคุณแม่เค้กเนาะครับผมเนาะโอ
จ้า สวัสดี้ค
ย
สวัสดีค่ะคุณยายเค้ก
่ะ จ้า
ซื้อเป็นตะหวานเนาะ <laughs> ผู้ใดจัดงานวันเกิดต้องคิดถึงคุณยายเค้กแต่ว่าผู้ใดได้หวยก็ต้องคิดถึงคุณยายเค้กคือเก่าเด้
<laughs>
แม่นค่ะ
เป็นคนที่บอกแม่น บอกแม่นฝันดี
ตรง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  ๆ เลยค่ะ ตัวเลขของคุณยายค่ะ
แม่นบอโอ้ ถ้าเขานี่ตรงๆเลยอืมเอาถือว่าโชคดีเนาะครับผมพอเที่ยงไหนมาเจอกับคุณแม่เค้กเนาะครับผมเนาะเพิ่นว่าฝันดีเด้พอเที่ยงมาจังหวะได้พอจังหวะพอดีเลยฝันแล้วว่าจะเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันว่าจังไหนก่อนคุณแม่เว่าสู่เอฟซี
โอ้ยอัน
มันฟังหนะครับ
คุณยายก็ฝันว่ายางยางไปทงหน้า
ครับ
ยางยางไปในความฝันนี่ว่ายางไปผู้เดียวล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยางไปทงหน้านั่นแป้นแป้นยางไปไปหอดไกลเติบอยู่กลางทงนั่นล่ะไปแล้วไปพ่อกบใหญ่มันเต้นมาหายายนะ
ค่ะ
เต้นเต้นเต้นมาหายายก็เลยว่าอู้กบตัวนี้คือใหญ่แท้ยายว่านอนในความฝันนะ
ครับผม
กบตัวนี้คือใหญ่แท้บ้านนี้ว่าจะเอามือไปจับมันเต้นลงน้ำบ้านนี้มันเต้นลงน้ำบ้านนี้เนี่ยไปเห็นตะฟอดมันนะ
ค่ะ
ยายเลยว่ามึงเด้อสิอันสีนมน้ำงมอันน้ำฟอดนี่แหละ <laughs> ยายว่าในความฝันนะ
สิบ่ให้หนีให้รอดเลย
สิบ่ให้นี้นะสิสิงมมาให้ได้มันตัวใหญ่แห้งยายว่าในความฝัน
อืม ครับ อืม
บ้านนี้ยายก็คอยยางลงน้ำลงน้ำมันมือสองเบื้องเลย
กำลัด
กำเลยบาดกบนั่นตัวใหญ่แห้งก็กำยกขึ้นบาดนี่กำยกกบขึ้นจังซี่ล่ะ
อยู่อังปังเลย โอ้
บาดนี้ผู้ชายผู้หนึ่งยางมาข้างๆเอายายเพิ่นว่าเจ้างมกบได้เจ้าเป็นหยังเจ้าคือปล่อยเพิ่นปล่อยตัวมันตัวใหญ่โพดยายว่าให้มันไปไปเป็นพ่อพันธุ์ในความฝันนะ
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> ในความฝันบ่เอามันดอกยายว่าจังซี่
อ๋อ
บาดนี้ถือถือมาได้ถือมาได้ก็ปล่อยไปบัดแนมไปเห็นแต่เพิ่นลอยไปดิ้งดิ้งดิ้งน้ำใสๆนะ
อื
ค่ะ
กบน่ะมันใหญ่แห้งกบ
ม ครับ
ยายก็บ่ได้ฝันยาวดอก
แต่ว่ากบมันตัวใหญ่แห้ง
กบนั่นใหญ่แห้งกบนั่นื
อ ม ผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ใดล่ะ
ผู้ชายนั่นยายบ่ฮู้จักเขา
อ๋อ
แต่ว่า จักเขามาย่ำใดเขามาเขามายืนเว้าข้างๆยายล่ะ
ที่แรกก็คิดว่ามีแต่เจ้าของผู้เดียว ไปเห็นกบ
แม่นที่แรกก็ย่างไปผู้เดียวว่าแต่ไม่เจ้าของผู้เดียวนะ
อื ม
บัดนี้พอจับกบขึ้นมาจังซี่แหละ
โอ้ได้ยกขึ้นจังซี่เลยบ่
ยกขึ้นจังซี่เลยกบนั่น
โอ้ย
บัดนี้คุณยายโอ้อันผู้ชายแล้วว่าเอ้ายายเจ้าปล่อยมันหยังอะเจ้าอันจับได้กบตัวใหญ่น่ะ
อื
ปล่อยตัวยายว่ามันตัวใหญ่โพดว่ะในความฝันบอกก็ผู้ชายผู้นั้นนะ
ม เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ซะ
อ่ะ แมน
อื
ยายเลยว่าไว้เป็นพ่อพันธุ์สายายว่าจังสี่บัดนี้ก็ปล่อยปล่อยเพิ่นไปลงน้ำเพิ่นก็ลอยไปแน่เพิ่นก็ขาเพิ่นยันดิ้งดิ้งไปนะในน้ำแมนเห็นสนเพิ่นไปอยู่
ม อื ม ก็เห็นส่วนเพิ่นไปอยู่ อื มเนาะ
กบนั่น
แต่ผู้ชายนี่มาตอนไหนบ่ฮู้เมื่อเลย
บ่บ่ฮู้
ก็บ่ฮู้จักนำว่าเป็นผู้ใด
บ่บ่ฮู้จักว่าเป็นไผแต่ว่าฮู้แต่ว่าผู้ชายผู้ชายผู้นั้นก็บ่เฒ่าดอก
เป็นผู้ชาย อืม
เขาสิยังห้าสิบกว่าล่ะประมาณคิดว่านะ
ครับผมอ๋อเนาะ
ยายก็บ่ได้ฝันยาวดอก
แต่ว่ามีตัวเลขเด้ครับท่านท่านผู้ชม ถึงว่ากบจะบ่ได้บอกผู้ชายบ่ได้บอกก็สร้างครับผมเพราะว่าหลายคนหลายท่านเคยฝันลักษณะนี้เพิ่นจะแปลให้ตัวเลขได้ตรงเป๊ะๆแต่ว่าพอเที่ยงพันแปลดอกใส่คุณยายเค้กเพิ่นแปลให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเนาะ
จ้า
ขันส่วนตัวคุณยายเค้กคิดว่าจะเป็นเลขตัวใดชุดใด
ยายบ่
ครับ
ยายก็ว่าเจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
หรือเจ็ดเก้าหกนะเฮาเพราะว่า
เจ็ด เจ็ดหกเก้าหรือว่าเจ็ดเก้าหกอยู่นี่ละแม่นบ่
แมน เพราะว่ายายนั่นก็เฒ่าเนาะ
ครับ
กบแล้วมันก็เป็นเก่าอยู่แล้วนะ
กบกับเก้า
แมน
ยายเค้กกับเก้า
ยายเค้กนี่ก็เก้า
อื
จับนี่มันเป็นเจ็ดผู้ชายนี่มันเป็นหกบาทนี่
ม อ๋อผู้ชายก็ยังเป็นหกอีก
แมน
โอ้หลายคนเลยเนาะเพิ่นแปลผู้ชายเป็นหกทั้งนี้เนาะ
ผู้ชายเป็นหก
อ๋อ
เพราะว่ายายเคยฝันแบบนั้น
อ๋อ
ถ้าฝันเห็นผู้ชายลักษณะอยู่กับยายนี่สิเป็นหก
สิเป็นหกทันทีเลย
แมน
เลขออกมาก็หกอี
แมนหกอีหลี
อื ม
สิเป็นหกนะ
ต้องเอาตามคุณยายเค้กเพิ่นเว้าครับผมท่านผู้ชมเนาะผู้ชายเป็นหกจับเป็นเจ็ดกบกับคุณยายเค้กเนี่ยอายุหลายก็เป็นเก้าก็เลยแปลให้เป็นเจ็ดหกเก้าเนาะครับผมเนาะเจ็ดหกเก้า
แมน แมน เจ็ดหกเก้า
ถ้าสองตัวเด็กคุณยายเค้กที่
ถ้าคุณยายเค้กสิซื้อสองตัวคุณยายก็สิตัดออกเนาะ
ตัดในนี่ละ
ตัดได้สามตัวแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจำไปจังสี่นะ
ครับ อืมเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับผมหกเก้าเก้าหกเนาะครับผม
หนูหกเก้าเก้าหกก็เป็นได้นะแล้วแต่
อื ม
เอฟ ซี เพิ่นสิตัดเล่นเนาะ
เก้ากับหกบ่ต้องกลับหัวได้เพราะมัน
เก้ากับหกมันก็
ไม่ได้กลับแล้วเพราะมันมีทั้งสองตัวแล้ว
เป็นโตเดียวกันอยู่แล้วเก้ากับหกมันโตเดียวกันได้
แต่มันมีตัวเดียวของได้กลับเนาะคุณยายเค้กเนาะอันนี้มันมีมันมีนับกันทั้งสองตัวแล้วก็เลยบ่ต้องกลับหกก็เป็นหกเก้าก็เป็นเก้า
แมน แมน แมน
เอานะครับผมเนาะท่านผู้ชมก็สิประมาณนี้แหละครับผมความฝันบางท่านก็ฝันหน่อยๆเนาะความฝันบ่มีผู้ใดเราสิฝันได้เป็นชั่วโมงเนาะ
ฝันบ่ยาวดอกยายนั่น
โอ้ยฝันเป็นชั่วโมงที่บ่นอนอยู่สามคืนบ่เนาะเอาคุณยายเค้กยกให้
<laughs>
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับผมนี่เด้อครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะครับผมเนาะฝันว่าได้ลงไปทงหน้าว่าได้ตั้งใจว่าสิไปหากบดอกแต่ว่าเห็นมันโตใหญ่แห้งก็เลยคือว่าเออจังไดมึงกูต้องจับมึงให้ได้ละว่าสั่น โดดหนีไป หมดน้ำไปเห็นแต่ฟอดกุ้ยกุ้ยกุ้ยว่าสั่น แต่ว่ากะมั่นใจว่าต้องจับได้แน่นอนกำปั๊บรวดคุบสองมือจับยกขึ้นไปว่าจับยกแมวนะครับท่านผู้ชม
แม่น
จับแมวคือจับจับแมวสองขายกขึ้น
กบน่ะมันใหญ่แฮง
แต่ว่าผัดผู้ชายผัดมาทวงว่าเอ้ายายให้ปล่อยกบไปเพิ่นว่าคุณยายเค้กกับยังมีใจเอื้ออาทรอารีอยู่เนาะก็เลยว่าปล่อยไปมันเป็นพ่อพันธุ์ซะมันตัวใหญ่หลายเพิ่นเลยแปลให้เป็นเจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเก้าด้วยครับผมท่านผู้ชมถ้าสองตัวก็ตัดเอาครับผมหกเก้าเก้าหกเจ็ดหกหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าออกแล้วเอาเก้าเจ็ดก็ได้เนาะครับผมเนาะเอาให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมถ้าได้มาชมคลิปนี้ให้ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆกับตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะครับผมเนาะให้มีเงินมีคำกันสมุนทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณคุณยายเค้กหลายๆครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่ว่าจะฝากไปใส่กับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ต่อน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบนี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสกเชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโรอายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกอ่าอ่าถ่ายไปสองปู่รอดอ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโนนั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยนสายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมืองอ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลยปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่นสมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา